สวัสดีครับน้านาย family ครับ มาแต่เช้าเลยหนุ่มน้อยของเรานะครับ
เออน้องที่ให้สั่งมาส่งงานจากโมงก่อนจะได้บอก
เดี๋ยวพ่อเลินพ่อเลินยังติดงานอยู่ฮะคุยอยู่ พ่อเลินยัง
มาแช่มมาแช่ม โอ้ย
นี่ฮะหมูอ้วนของเรา มาแล้ว วันนี้มาในลานแสดงครับน่าจะมา ซ้อมๆอยู่นะฮะ อาจจะมาฝึกปรือฝึกซ้อมอยู่อ้าว จะทำอะไรบ้างเอ่ยสวัสดีครับพ่อควานพ่อควานเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะนะครับลงน้องดาวไปเนี่ยโอ้ยมาเด้ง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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นายด้วยและเจ้าของช่องด้วยที่ประชาสัมพันธ์โปรโมทน้องดาวด้วย
โอ้ ไม่ครับน้องดาวก็ถือว่าเป็นช้างในโครงการของเราแล้วออกข่าวก็ยังชื่อของโครงการเลยนะอ่ะเดี๋ยวน้องจะทำอะไรวันนี้ มีเสียงเพลงติดอยู่ด้วยเนาะ คงยังไม่ได้สร้างรายได้เลยเปล่าเนี่ย ติดงานนะ วันงานสำคัญนะ
แต่ว่าย่ำบ่ายนั่นให้เอา ได้ไป
อ๋อตอนเช้านี่ก็คือเฮาเฮ็ด
ตอนตอนบ่ายนี่ค่อยค่อยทางไป
นี่ วันที่ห้า
ที่หา
ติด
โอ้ยเปิดเพลงอยู่แล้วมันจะได้
ติดง่ายอะไร อ่ะเอาเอาหมุนหมุนหมุนเนี่ยอ่ะจัดไปเลย เทสนามเทสนาม เทสนามเทสนาม ดูตูด อ้วนๆอวบๆของ พ่อพลายดาวฮะโอ้ยดูหางสวยหางงามมากเลยฮะ โอ้ย มีเสียงเพลงด้วยติดลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ยน่าจะติดอยู่เนาะเอาไม่เป็นไรครับนี่ เพื่อความน่ารักนะครับ ของน้องดาวมงคลนะครับจัดไปครับน้านายจัดไป นี่โอ้ น่ารักน่ารักนะครับ เออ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  นี่ดู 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 เด้าก็ได้เนอะ สับขาหน้าก็ได้เด้าก็ได้นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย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  ว่าธรรมดา อะไรอีกลูกอะไรอีก เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้ เบื้องหลังเบื้องหลังอีกแล้วพ่อควาน ต้องพามาก่อนนะครับนี่ ก็ถึงลานแสดงปุ๊บก็รู้หน้าที่ของตัวเองเลยว่าต้องทำอะไรครับมาถึงก็ ถ้าได้งวงปุ๊บได้ได้งวงปุ๊บก็โยกแล้วก็เด้าเด้าแล้วก็สับเท้า เออ เออเออ อืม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  อืม อืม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 อาบุตจำบุตอะไรบุตจำบุตอะไรก็บุตจำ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 บุต เออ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  เออ เออ อืม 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 อันนี้ก่อนลงคลิปนั้นนายก็ต้อง ต้องใช้บรรยายเองเนาะเพราะว่ามีเสียงเพลง <laughs> โอ้ยมือนี้ก็หน้าตาดีแท้หัวหน้า
อะไรครับ
หน้าตาดีแท้มือนี้ครับหน้าใสด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ใช้ครีมอะไรใช้ครีมอะไร
อะไรนะ
ใช้ครีมอะไร
โอ้ยังยังไม่มีครีมครับธรรมชาติธรรมชาติครับใช้แต่สบู่ครับ
กินปลาร้ายี่ห้ออะไรทำไม
อ่ายี่ห้อปลาร้าแม่โอครับผม
โอ้นะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวครีมเอ่อเดี๋ยวจะมีพี่เจนนี่ให้โฆษณาอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้กำลังเอ่อทำอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวรอ้ติดตามครับผม
เอ ยเนาะ ครับผมครับผมโอ้ย ใส่ครีมอะไรหน้าเออแสดงว่าครีมนี้น่าน่าโอเคน่าได้อยู่นะครีมเนี้ย นี่ปลาร้าก็แซ่บแซ่บเดี๋ยวนะ <laughs> โฆษณาให้เพิ่นนำมาเนี่ย แต่คือซื้อบ่ได้หรอกว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงนะ
มัน มันต้องไปผ่อนเสียง
อืม
ไปผ่อนเสียงไปเขาใส่เพลงกันนั่นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวซีลบเพลงออกได้เนาะเราก็เข้าไปในโปรแกรมแล้วก็อ่า
เขาก็มันเสียลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์เนี่ย
แต่ว่าเขาเรียกยอดคนติดตามมันก็มีปัญหา
ยอดคนก็ยังติดตามยังบ่ทันคือดอก
บ่เป็นหนังเขาก็แค่เขาเรียกยอดเขาคนติดตาม
เออเรียกเรียกยอดครับ
มาเลยไหม
นี่บักหลาคำแพงแตงอ่อนเออคุณแต่ว่ามีนี่ หลายเลย เอฟ ซี ของน้องดาวมาให้กำลังใจน้านายเยอะแยะเลย ขอบคุณมากๆนะขอบคุณ ขอบคุณจากใจนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูว่าพ่อควานเลินนะครับ อะไรถึงเลยก็เด้าอีกแล้ว <laughs> มาเรียกแล้วยอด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 ไลค์ฮะเรียกยอดไลค์ โอเค อาจจะติดลิขสิทธิ์เพลงหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะอ่ะจัดไปครับตามภาษีภาษาหน้านายครับก็แบบนี้ สัพเพเหระนะครับสมปิครับผม นี่อ่ะเดี๋ยวดูน้องดาวเตะบอลครับ โอ้ วันนี้น้องดาวลงสนามนะครับผม น่าจะลงสนามนะน้านายก็ไม่แน่ใจนะฮะ ฮึบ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  อือ แล้วก็วิ่งเก็บเองครับผม ให้รู้จักเตะให้รู้จักวิ่งครับ เอาอีกเอาอีกลูกเตะมาทางพ่อ เตะมาทางไหนอย่าบอกว่าเตะมาทางน้านายเด้อ เออโอ้โหสุดยอดแห่งความเก่ง น่าจะอยู่โซนนั้นไหม น่าจะอยู่ข้างๆตรงนั้นนะโอเคเตะได้อยู่ถ้าอยู่ตรงๆอะไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ฮึบ เอ้ยเอาไม่เข้าที บัวเขาครับพุ่นว่าหลุดไปพุ่นอันนี้ไปเก็บให้ก่อนแป๊บนึง อ่ะ <laughs> ครับผม ฮึบ ไปแล้ว อ่ะน้องดาวเตะต่อครับ เอาต่อดาวเอาต่อดาว เต่าจะมาทางดาวหรือเปล่าครับ จะมาทางน้านายหรือเปล่าครับลูกบอลลูกใหญ่ลูกใหญ่ เฮ้ย น้อง เอ้ย ดาวขอความกรุณาดาวอย่ากดใส่งาก็แล้วกันนะดาว <laughs> ลูกบอลเหลือสองลูกเองนะดาวนะ เอ้ย อ่าตอนนี้น้องๆนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนก็มาแล้วตอนนี้เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ วันนี้วันอังคารนะฮะสีชมพูมาแล้วโรงเรียน เอาหนึ่งสองสาม ฮึบ ฮึบ ฮึบดูท่าดูท่าดูท่า ช้างสามขา ช้างสามขา <laughs> สี่ขายิงเอาเอาไม่เข้านึกว่าเข้านะ เฮ้ย อ่ะหรือว่าเราน้านายอยู่ผิดที่หรือเปล่าหรือว่าพ่อควานลงจากคอหรือเปล่า นะเดี๋ยวดูดูดู นี่ คู่นี้เขาเข้าใจกันจริงๆนะครับทั้งช้างทั้งควานนะ ก็อาจจะมีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะ พ่อลูกนะฮะลิ้นกับฟัน อยู่ด้วยกันทุกวันก็ต้อง มีการดุด่าว่ากันหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ต้องพูดกับช้างก็ต้องพูดเสียงหนักแน่นนะครับผมแน่ เวลาดุเขาก็ดุนะเวลาไม่ดุก็คือไม่ดุรักมากเลยแต่แต่ส่วนมากแล้วไม่ค่อยดุนะส่วนมากก็น้องดาวได้นะ เฮ้อ ออกหลุดมาทางนี้อีกเลย <laughs> น่าน่าน่าจะมีทางนี้นะ น่าจะมุมนี้มากกว่านะตะเลินนี่ มุมนี้มากกว่าเนี่ยเออ นานายก็เห็นน้องดาวตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่นะ จนคลอดนะฮะ นี่ จนคลอดนะจนคลอดนะจนเป็นน้องดาวถึงตอนนี้นะครับ ฮึบ แต่น้องดาวก็เป็นขวัญใจของแม่แม่ เอฟ ซี อยู่แล้วเนาะนะครับถึงไม่ได้มาเป็นช้างแสดงแต่น้องก็ยัง นี่ฮะมีความน่ารักให้ชื่นชมทาง ช่องทางของช่องน้องดาวเนี่ยเยอะแยะเลยนะโอ้ย โอ้ย นี่ยังไม่แสดง <laughs> น้องดาวพอละมั้งเก็บแบบนี้ไปเซอร์ไพรส์ดีกว่ามั้ง น้องเวียมเดี๋ยวทักทาย อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสองสาม เออมีท่ามีท่าเล่นท่าเล่นท่าเล่นท่า โอ้ อันนี้แค่ซ้อมนะเนี่ย แค่ซ้อมอย่างนี้เราเราแสดงจริงจะเป็นยังไงเอาอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเด็กเอ้ย อุบไว้ก่อนใจเย็นลูกใจเย็นอ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับช่องของน้านาย Family ด้วยนะครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็กรี๊ดกราดกันแล้วนะครับ เก็บความรู้สึกดีๆครับเก็บความกรี๊ดไว้ในช่วงการแสดงก็แล้วกันนะครับไป ไปแล้วครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เก็บบรรยากาศน้องดาวมา เอาเอาอีกเหรอโอเคเอาลองลองดูเอาลองดูโอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวชุดบัส เดี๋ยวน้องชุดไปเนาะนะตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ